เสียงของสวโอสถค่ะที่ออกมาเปิดเผยว่ารองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยมาคุยเป็นการส่วนตัวนะคะขอเสียงโหวตให้นายพิธาแต่ก็ยังไม่รับปากค่ะขอดูนโยบายก่อนว่ายอมรับนะคะว่าระแวงในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ พลตรีโอสถภาวิไลสมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ถึงท่าทีต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะว่านายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาสอบถามเป็นการส่วนตัวว่าจะให้สนับสนุนนายพิธานะคะเป็นนายกหรือไม่ก็เป็นการมาคุยคนเดียวค่ะไม่ได้มาเป็นกลุ่มได้บอกไปว่าเดี๋ยวขอดูพรรครัฐบาลแถลงนโยบายก่อนว่าจะมีการทำเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่หรือไม่เพราะถ้าทำเนี่ยมันก็ลำบากเพราะเรารักชาติศาสนาเทิดทูนสถาบันอยู่แล้วถ้าทำตรงนี้ลำบากใจอยู่เหมือนกันค่ะโดยนายพิจารณ์เนี่ยก็ตอบว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่ทำแต่ว่าก้าวไกลเนี่ยจะทำนะคะจะเสนอในนามของพรรคไม่ได้เสนอในนามของรัฐบาลสวโอสถบอกว่าผมก็คิดว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำอยู่ดีสวทุกคนได้ยินอย่างนี้เนี่ยก็คงต้องตัดสินใจเองแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีรายละเอียดในตอนแถลงนโยบายอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนโหวตนายกต้องมีการอภิปรายกันก่อนซึ่งสวโอสถนะคะบอกว่าเดี๋ยวรอฟังตรงนั้นก่อนเช่นกันถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะโหวตแต่ถ้าเกิดดูกันแล้วจะเกิดผลกระทบก็ลำบากใจนะคะสวต่างก็มีความเห็นที่ต้องแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนคนเราความคิดไม่เหมือนกันและไม่ได้มีการกำชับว่าจะต้องโหวตไปในทิศทางเดียวกันถึงตอนนั้นนะคะและตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครมาพูดว่าขอให้ไปทางนั้นขอให้ไปทางนี้ไม่มีใครมายุ่งไม่มีกลุ่มไหนมาพูดอะไรให้อยู่ในดุลพินิจของแต่ละบุคคลไปค่ะ
ขออนุญาตที่จะเสริมข้อมูลนิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นที่ฮือฮาในโซเชียลตอนนี้ เพราะว่าทางร้านนะคะ ร้านชื่อว่าร้านทรงสมัยสังฮีสำนักงานใหญ่วันนี้มีการเผยแพร่นะคะ ผ่าน Facebook เป็นการเปิดภาพนะคะ ที่ไปวัดตัวตัดชุดให้กับว่าที่สสก้าวไกลนะคะ อย่างเช่นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าก้าวไกล แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นายพริศวัชรศิลป์นะคะ ว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกล แล้วก็นายสุพนัทมีนชัยนนท์ว่าที่สสกทมพรรคก้าวไกลเนี่ยพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าขอบคุณพรรคก้าวไกลที่เลือกใช้บริการกับเราเสมอมา คือกลายเป็นว่าตอนนี้ตัดชุดรอแล้วหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าสถานการณ์การเมืองเนี่ยจะลงตัวกันหรือไม่อย่างไร ทำให้หลายคนเขาก็เลยไปย้อนตำนานเรื่องของการแต่งชุดขาวรอเกอร์ของคุณสมบูรณ์ระหงเนี่ยนะคะก็เรียกว่าแม้ว่าตอนนี้เรื่องของการจะตั้งรัฐบาลจะยังเป็นที่จับตามองแล้วก็ไม่มีความแน่นอนเกิดขึ้น แต่ว่าทางคุณพิธาแล้วก็สสส่วนหนึ่งที่เล่าให้ฟังเนี่ยไปตัดชุดขาวรอแล้วนะคะ แต่ว่ามันเคยเกิดตำนานที่ว่ามีการแต่งชุดขาวรอเกอร์ของนายสมบูรณ์ระหงเนี่ยนะคะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหง ผู้ถูกขนานนามว่ามือประสานสิบทิศที่เคยแต่งตัว แต่งตัวรอแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะว่าประธานรัฐสภาเนี่ยไม่เสนอชื่อนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนั้นที่พลเอกสุจินดาคาประยูรนะคะมีการประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีฝ่ายรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมเนี่ยก็หมายที่จะให้พลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงหัวหน้าพรรคชาติไทยนั่งเป็นนายกคนใหม่แทนนะคะเนื่องด้วยว่าเป็นพรรคที่มีที่นั่งในสภาเป็นลำดับที่สองแม้ว่าตัวของท่านเนี่ยนะคะจะมีท่าทีแตกต่างกระทั่งได้มีการพบกับพลเอกชาติชายชุนวันที่บ้านพักในซอยราชครูแล้วก็ยืนยันไม่รับตำแหน่งใจหนึ่งก็คิดว่าพลเอกชาติชายเนี่ยจะทำสำเร็จเพราะว่าตอนนั้นทุกคนยังสงสัยจากข่าวที่ออกมาสองกระแสว่าได้เป็นกับไม่ได้เป็นนะคะแต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะผู้มีอำนาจเสนอชื่อนายกคือประธานรัฐสภาหรือว่าตอนนั้นก็คือดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ในขณะนั้นไม่ยอมเสนอชื่อพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงโดยให้เหตุผลบอกว่าผมไม่สามารถเสนอชื่อพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงได้ประชาชนไม่ยอมรับแน่ถ้าเสนอไปมันก็เป็นการสืบทอดเหมือนสมยอมให้กับพวกนี้ได้ทำอะไรต่อไปแล้วเราก็รู้มาด้วยว่าเบื้องหลังหลายคนก็หวังเรื่องของโปรเจกต์หวังจะเป็นรัฐมนตรีกันอย่างไงก็เสนอพลอากาศเอกสมบูรณ์ไม่ได้เนี่ยนะคะก็เลยคิดว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ให้เหลือเผื่อใจกันไว้บ้างเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ
อืม โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าจะได้ใส่หรือ